โอ้ยอย่าบอกเลย ขึ้นกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ถามหน่อยทำไม ไอ้นี่ชื่ออะไรหรอ
ฮะพญาครุฑ
คิดว่าพญานาค
ฮะ
รอบพญานาค
โอ้พญานาคใช่
เจ็ดหัวเนี่ยเหรอ
ครุฑครุฑมีปีกนาคนาคเป็นงูใช่
นั่นไงงู
ไป
ชัดๆ
หนูเพี้ยนปันลงมาแล้วหนู
ทำไมหน้ามันยาว
เอารอก่อนรอก่อน ข้างข้างบนมีอะไรป่ะ
มี เหรียญตั้งเต็มเลย นี่พี่จำจำได้ปะเราขึ้นบันไดร้อยขั้นแทบตายเนี่ย ห้าร้อย
ที่วัดปะขาวเหรอ
ใช่ ที่แบบป้าบอกว่า
ใช่
ที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาเริ่มเลย
ใช่
ไปปุ๊บห้าร้อยขั้นโอ้ยเสียวแทบตายตอนลงมาโอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว พอขึ้นไปถึง มันไม่คุ้มเลย ถามหน่อยมันคุ้มไหมอะ
นะ
คุ้มไหมกับการไหว้พระพุทธรูปเนี่ย
คุ้มสิ
ทำไมเขาต้อง เขาต้องทำให้มันตั้งด้วยอ่ะ ทำไมเขาต้องทำให้มันตั้งด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยว ping ไปตีละครั้ง
อืม
แล้วพอแล้วพอแล้วพอ
ปิง ping
ไปกันเถอะ
มิงมิง
ทำไมทำไมเขาต้องเอาเหรียญไปตั้งที่ รอยเท้าของพระพุทธรูปว่าพระพุทธเจ้าด้วยอ่ะ
ไม่รู้เขาเป็นความเชื่อ
เขาเชื่อว่าอะไรอ่ะ
หืม
เขาเชื่อว่าอะไร
เชื่อว่าได้บุญไง
ตรงนั้นไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้ดูอย่างอื่น
อืม
ตอนยังไม่ได้ตั้งเลย
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้เป็นของจำลอง